สวัสดีครับผมชื่อจักรกฤษนะครับผมทำงานแล้วก็อยู่ที่จังหวัดระยองนี้มาตอนนี้เข้าปีที่9นะครับ ก็สาเหตุที่ทำให้เริ่มซื้อคอนโดกับทางโครงการนี้ก็คือ ครั้งแรกเลยคือบังเอิญนะครับไปเจอป้ายโฆษณาของโครงการ2ตอนนั้นเป็นที่ อมตะซิตี้นะครับก็หลังจากที่ไปดูห้องตัวอย่างแล้วก็คุยกับทางสำนักงานขายก็ตกลงใจจองไป1ห้องนะตอนนั้นนะครับ ก็นะตอนนั้นเลยก็คือคิดว่าจะอยู่เองนะครับแต่พอห้องเสร็จแล้วก็บวกลบคูณหารเอา เข้าจริงๆแล้วก็คิดว่าให้เช่าน่าจะดีกว่านะครับก็เลยตัดสินใจให้เช่าไปนะครับ ก็ ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนณปัจจุบันก็คือยังไม่เคยเข้าไปอยู่เองเลยนะครับก็ผ่านมา5ปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีห้องกับทางโครงการทั้งหมดตอนนี้3ห้องนะครับแล้วก็ จองอีก2ห้องสำหรับโครงการใหม่ซึ่งยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จตอนนี้นะครับ สาเหตุที่เลือกที่นี่นะครับก็ อย่างแรกเลยคงเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับที่ อยู่ในนิคมแล้วก็อยู่ใกล้กับอีกหลายๆนิคมนะครับ แล้วก็ที่ตามมา ที่สำคัญเลยก็คือคงเป็นเรื่องของการบริการและการขายนะครับเรื่องของเจ้าหน้าที่นิติบุคคลที่ดีนะครับแล้วก็ รู้สึกได้ถึงความใส่ใจนะครับของ โครงการนะครับในเรื่องการดูแลลูกค้านะครับ ก็ นับเป็นโครงการที่คุยรู้เรื่องครับแล้วก็ไม่จู้จี้นะครับ ก็เลยทำให้ตัดสินใจนะครับที่จะลงทุนกับทางโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ไว้ใจที่จะให้เขาดูแลผลประโยชน์ของเรานะครับ ขอบคุณครับ